เอาทีนี้คำว่าภิกษุภิกษุหรือภิกขุก็ตาม ภิกษุในภาษาคน ก็แปลผู้บวชอีกแหละ บวชเป็นพระแล้วก็เรียกว่าภิกษุ ในอีกความหมายหนึ่งก็แปลว่าผู้ขอ นี่มันเป็นธรรมเนียมดั้งเดิมนักบวชประเภทภิกษุนั่นไม่ทำไร่ทำนา เที่ยวบิณฑบาตขออาหารรับประทาน ก็เรียกว่าขอผู้ขอ นี่ภาษาคน ถ้าภาษาธรรม คำว่าภิกษุแปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏฏะ พยังอิกขะเนี่ยเห็นภัยในวัฏฏะ ว่าในวัฏฏะสงสารเวียนว่ายตายเกิดที่เราเป็นเวียนเวียนอยู่นี่เป็นอันตรายเป็นภัย ผู้ใดมองเห็นภัยอันนี้ผู้นั้นชื่อว่าภิกษุ เป็นฆราวาสก็ได้ถ้ามองเห็นภัยในวัฏฏะแล้วก็เรียกว่าเป็นผู้เห็นภัยก็เรียกว่าภิกษุได้เหมือนกัน สรุปว่าในภาษาคนแปลว่าผู้บวชหรือผู้ขอ ในภาษาธรรมแปลผู้เห็นภัยในวัฏฏะ